สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีของเล่นมาใหม่นะครับเพิ่งสั่งมาจาก Shopee นะครับสั่งเมื่อวานวันนี้ได้แล้วนะครับใช้เวลาส่งแค่วันเดียวเองนะครับอันนี้เนี่ยก็ เป็นของเล่นใหม่สำหรับชาวมอเตอร์ไซค์นะครับเป็น อ่าเรียกว่า Bumper Protective Block นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่อะไรตัวนี้ทำหน้าที่สำหรับที่จะป้องกันการล้มของเราอีกทีหนึ่งนะครับอ่า กันล้มเนี่ยทำหน้าที่ป้องกันรถเรานะครับส่วนตัวนี้ ทำหน้าที่ ป้องกันการล้มไม่ให้เป็นรอยนะครับ ที่ได้มานี่ของ Motowoft อ่า ส่องส่องอยู่ใน Shopee แล้วเห็นพอดี อ่ะเดี๋ยวแกะกล่องกันดูดีกว่าครับ มีอะไรมาบ้างอ่านี่นะครับมีน็อตนะครับน็อตสี่ตัวนะ แล้วก็ หกเหลี่ยมสำหรับไขนะครับ ทีนี้ตัว bumper เป็นยังไงอ่ะดู กันตัวนี้เนี่ยจะเป็นไฟเบอร์นะครับ อยู่ในซอง สวยงามนะครับซองอย่างดี กันรอยมา อ่าเขียนไว้นะครับตรงนี้ เขียนไว้ว่า Motowoft นะครับ Motowoft อ่า จะมีไส้ให้เลือกนะครับว่ารถเราเนี่ยเหมาะกับไส้แบบไหนนะ ทั้งสองข้างนะครับอันนี้อันนี้คือด้านที่ ด้านนอกนะครับด้านนอก ด้านนอกนะครับจะมียี่ห้อ Motowoft นะครับส่วนด้านในนะครับก็ไม่มียี่ห้อนะครับเรียบๆเดี๋ยวนี้เนี่ย ซื้อมาสองข้างนะครับเดี๋ยวจะเอาไปติดที่กันล้มของ W แปดร้อย นะครับ อ่า ดูแล้วก็น้ำหนักก็ ใช้ได้นะครับไม่เบาเกินไปนะดูแล้วไม่ได้กล่องแกงนะครับของ Motowoft เดี๋ยวไปดูกันนะครับ สำหรับการใส่ W แปดร้อย นะครับตรงนี้เนี่ยกันล้มหนามากฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ใส่ไส้ไหนเลยที่เขาให้มา อ่าไส้พวกนี้ไม่ได้ใช้นะครับ จะเป็นบล็อกเปล่าๆแบบนี้เลยนะ ลองวัดดูแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้แล้วก็ใช้น็อตยึดนะครับ สังเกตนะครับเข้าง่ายมาก ค่อยๆใส่ทีละอันนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ครบทุกอันแล้วนะครับ เดี๋ยว ตั้งไขควงไว้ให้เบาลงหน่อยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เบอร์ห้านะครับ โอเค เสร็จไปหนึ่งข้างแล้ว ว้าวว้าวมีกันล้มแล้วนะฮะ กันล้มและ กันของกันล้มอีกที <laughs> อ่า นะครับ นี่มาอีกข้างหนึ่งนะครับ เหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมเลย นะ ใส่น็อตให้ตรงร่องนะครับ ใช้ไขควงไฟฟ้า หันเข้าเบาๆ อ่า ไม่ต้องสุดนะครับ เอาแค่ พออยู่ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเราต้องไขให้ครบทุกอันนะ อืม เกิดอะไรขึ้น อ่า ค่อยๆไขนะครับ ถ้าใครไม่มีไขควงก็จะไขช้าหน่อยนะครับ ถ้าไม่มีไขควงไฟฟ้านะ นี่มีก็เร็วนิดนึง อ่า น็อตตัวสุดท้ายแหละ อ่า พอใส่ครบเสร็จ ก็ ตั้งไว้ที่ห้านะ ไม่แรงมาก อ่า นี่ ก็จะช่วยกันล้มเราในระดับหนึ่ง แต่เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปเทสดูนะครับ ว่าวิ่งแล้วเนี่ยกลับมามันจะหลุดไหม
Longing is the music of our sphere. The gift of life is never more or less. It starts at any time you like and ends in just a wink. Pass me the wine, baby.